คุณลูกค้าสนใจสองชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ เชิญ
อื
ชมดูก่อนได้เลยครับ
ม อันนี้พลอยแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากที่ไหนคะเนี่ย
คือเราจะมีแหล่งพลอยชั้นดีครับอยู่ ภาคตะวันออกเนี่ยครับ
มีใบรับรองจากแลบที่ได้มาตรฐานไหมคะ
เอ่อปกติแล้วร้านเราจะออกใบรับรองของทางร้านให้ครับ
ถ้าทางร้านยังไม่มีใบรับรองจากแลบที่ได้มาตรฐาน งั้นขอคิดดูก่อนนะคะ
ไว้เชิญใหม่นะครับ ฮัลโหล
เฮีย ผมขอเลื่อนส่งงานเฮียไปก่อนนะ ช่วงนี้โรงงานมีปัญหา
ฮะ อ้าว แล้วงานที่ค้างอยู่อ่ะจะเสร็จทันไหมเนี่ย
ก็ตอนเนี้ยลูกค้าหลายรายอะแจ้งมาว่าโรงงานต้องทำมาตรฐานธรรมาภิบาลส่งออก เลยต้องใช้เวลาหน่อยเฮีย เฮียต้องรีบจัดการแล้วนะ
ยุ่งละสิ เอางี้เอางี้เอ่อเองช่วยแก้ไขปัญหาหน้างานไปก่อนนะ แล้ว ยังไงโทรบอกเฮียด้วยแล้วกัน
ได้ครับเฮีย
<sighs> ทำไมธุรกิจยุคนี้ มันต่างกับที่เคยทำมาเยอะขนาดนี้นะ
พ่อ ลองเปิดใจดูบ้างนะ บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนอย่างที่ลูกเราบอกนะ
มาตรฐานมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่พ่อคิด แต่มันคือสิ่งสำคัญที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
มาตรฐานเนี่ยเหรอ ที่ลูกพูดถึง แล้วเราต้องทำไงต่อล่ะ
บางครั้งจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงคือการยอมเปิดใจให้กัน ฉันเชื่อเสมอว่าความโปร่งใสในธุรกิจจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้